ขึ้นมาบนเวทีเลยนะครับ
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ใครแตกก่อนขึ้นมาบนเวทีเลยครับ ห้ามยิกนะลูกห้ามยิกนะ ใครยิกคนนั้นฟาวนะ ไวเร็วไวเร็ว
คณะกรรมการดูตัวเนอร์
คณะกรรมการดูด้วยนะครับคณะกรรมการดูด้วยนะครับ
ใครว่างช่วยเป็นกรรมการเพิ่มหน่อยนะครับ ช่างภาพจับไว้ตัวเองเรามีการถ่ายทำวิดีโอตัวเองนะห้ามโกง
เอาได้เลยครับ ขึ้นมาบนเวทีนะครับอันนี้ระดับหนึ่งนะครับ
ขอบคุณเจ๊สายเพชรนุชกิจนะครับทุนการศึกษามาอีก10 ซองนะครับ กรรมการเก่งช่วย
สองแล้วอันดับสองได้แล้วครับและอีกหนึ่งอันดับนะครับ เอาสีฟ้ากำลังสีฟ้าครับสีฟ้า ไวหน่อยเร็วไวหน่อยเร็ว ไป
แต่กับคุณเดี๋ยวสมัครเนอะ ของพ่อของรางวัลด้วยนะ
โอ้ อันนั้นละอ่อนใหญ่ก็ละอ่อนใหญ่สองคนนะ อย่าไปช่วยกันยิกนะ
เอาละครับขึ้นมาเลยครับก็ได้3คนฮะ แต่พร้อมกันนะอ๋อว่าเป็นยังครับเอามาอีกรางวัล
ไม่เป็นไร วันนี้แจกหมดทุกซองนะครับตังทุกบาททุกสตางค์เนาะแจกหมดนะครับขนมทุกห่อ ไม่เป็นไรจ้าหนูพี่
นะ คนที่ร่วมเกมนะครับมารับขนมเลยครับคนละถุงละถุงเลยนะครับเนาะ
ปอละ
เดินมาเลยลูกเดินมารับขนมเลยเดินมารับขนมคนละถุงเลย
เก็บแหงไว้อย่างอื่นแหมเนาะ มาแจกจังมัน ชุดกระเป๋าเดียวแม่บ้านน่ะ
คนที่จะเล่นเกมนะครับหรือว่าร่วมกิจกรรมนะครับเขาจะมีขนมแจกทุกคนเลยนะครับถ้าคนชนะเขาจะมีเงินรางวัลเพิ่มนะครับเนาะ
เพื่อเป็นการแสดงออกของน้องๆนะครับเนาะ
นี่ได้เดี๋ยวเป็นอย่างเดี๋ยวแจกพร้อม
ทำให้น้องๆเยาวชนเราได้กล้าแสดงออกเลย
ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านนายกศรีทนอยู่รักยานะครับได้มอบเงินรางวัลกับขนมนะครับให้เด็กๆซึ่งได้รับ ชนะครับเอาเรียงมา1 2 3แล้วลูกใครได้ที่หนึ่ง
กำมือแม่อะกำเอีย
เดี๋ยวให้นายกเป็นมอบนะครับเนาะ
กำอย่างนี้แม่
เอาขนมมาด้วยครับ
กำสูงๆ ไปเอามือรับวันนั้นกล้องนะ
เดี๋ยวให้นายก
ฮะกำมือแม่
ไปอยู่ด้านเทศนะมอบขนมอยู่หน้าเวทีเกินไปเลยมาอยู่ด้านเทศ
ไปเอามือรับกล้องนะ
มาอยู่ด้านเทศ
ไปขึ้นดินนะ
รางวัลที่หนึ่งนะครับสองใหญ่นะครับขนมหนึ่งอัน
แม่เอาเสื้อไปไว้ ฮะ
ขนมมาเลยครับ
โน้ลงด้านโน้นเลยนะครับ
อ้อมหลังเดินด้านเลยอ้อมหลัง
ลงฟังว่าไหนบันไดขึ้นมาลูก
เอาสูงๆ
สองนะ รางวัลที่สองนะครับสองเลข3 2เลยครับ3 2เลยครับ โอเค
โอ้
ครับผม
ครับเป็นขวัญกำลังใจให้น้องๆหนูๆนะครับเยาวชนของเราได้กล้าที่จะแสดงออกนะครับ
ที่สามครับที่สามก็ได้สองซองนะครับ
อันหน้าคุ้นๆนะเสื้อดำเนี่ย
ที่สี่ได้สองซองนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณท่าน
ขอบคุณนะครับท่านนายกศรีทนอยู่รักญาติเอาละครับเปิ้ลขึ้นมาแล้วเปิ้ลจะมอบคนเดียวเปิ้ลเลยนะครับ การศึกษา500 บาทนะครับ ขอหมายเลขครับขอหมายเลขครับหมายเลขที่ลงทะเบียนครับเอา
ขอหมายเลข
คณะกรรมการครับขอหมายเลขที่ลงทะเบียนไว้นะครับ
มาครับ เอามาหมดเลยครับเอามาหมดเลย เอามาเลยครับคณะกรรมการเดินหน่อยครับ
เดี๋ยวบอกคุณเจ๊เลย
สำหรับท่านที่มาลงทะเบียนน้องๆหนูๆมาไม่รู้ลงทะเบียนแล้วก็เอาหมายเลข ตัวมาเอาเนาะ
500 บาทก่อนนะ
เขาขอหมายเลขที่ลงทะเบียนได้มาก่อนครับ
เขาจะเอานี่ไว้ตรงนี้นะครับถ้าคนมาที่หลังก็ค่อยเอามาใส่ทีหลังนะครับเนาะ เอาที่คนมาก่อนเลยครับเขาจะเอาเบอร์นี้ไว้นี่ตลอดเลยนะครับเนาะเดี๋ยวเขาจะจับรางวัลเลยนะครับ
คณะกรรมการรับลงทะเบียนนะครับถ้ามีลงทะเบียนก็เอาเลขมา
เอาครับ ดูเบอร์ในมือนะครับดูเบอร์ในมือว่าเป็นใคร
เป็นเบอร์หยัง
หมายเลขอะไรครับท่านนายก สามตัวครับ138นะครับ
138อยู่ไหน
ใครถือเบอร์138เร็วเร็วเร็วได้มาแล้วครับ ได้รับรางวัลนะครับ500 บาทนะครับรางวัลพิเศษนะครับเดี๋ยวผมขอดูเบอร์กันครับขอดูเบอร์กัน138ถูกต้องครับ นายกศรีทนอยู่รักญาติครับเป็นมอบทุนการศึกษานะครับคือละออนของเขานะครับ โอเคครับ
ท่านเจียถามเหตุกรรมเนี่ยลูกไหนมานะ <laughs> สัมภาษณ์หน่อยได้ไหมพี่ไก่มาจากไหนคะ สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
อยู่บ้านหนองลายนะครับ
บ้านหนองลายครับโอ้โหผู้โชคดี
โอ้ บ้านหนองลายลูกแผ่เนี่ย
คนที่ผมได้ต้องเสียใจนะครับ
น้องๆผู้โชคดีนะครับ
เพราะว่าเขาจะตัดออกทีละคนทีละคนแล้วเขาจะรางวัลใหญ่ไว้สุดท้ายนะครับเนาะเป่าลูกโป่ง ใครคิดว่าปอดใหญ่มาเลย
มา
โชคดีเนาะ
อ้าวคณะกรรมการเตรียมลูกโป่งคณะกรรมการเตรียมลูกโป่ง
10 คนครับ 10คน10คนครับน้องจ๋าหนู
เกินมาก็ไม่เป็นไรครับเกินมาก็ไม่เป็นไรขยับขยายขยายมาลูก
ดูก่อนดูก่อน3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ไม่เป็นไรครับได้จ้ะ
เลย
อะไร ผู้ช่วย
แจกลูกโป่งเลยครับ
ขอขอบคุณนะครับ หลั่งไหลเป็นสายทานมานะครับเนาะสำหรับ ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเราทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีท่านผู้ใหญ่ประจนภูลเกณครับทุนการศึกษาเห็น200 บาทนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับผมก็จะประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะครับ
เด็กๆพร้อมหรือยังครับพร้อมหรือยังลูก
สำหรับ ท่านที่ลงทะเบียนนะครับมอบของรางวัล
นะครับฟังลุงไก่โอนะครับฟังลุงไก่โอ นับถึง3เป่าเลยนะครับกติกาคือเป่าจนแตกห้ามดิบนะครับห้ามดิบให้แตกนะครับ2 3เอา ตอนนี้ สีเหลืองนำมานิดนึงครับสีเหลืองนำมานิดนะครับสีเหลือง สีเหลืองนำมานิดนะครับสีเหลืองครับชมพูตามมาครับชมพูตามมา เอายาก ชมพูตามมาครับโอ้ยขวดแตกครับขวดแตกปิดตาตัวอ่ะ เป่าตัวปิดตาตัวเนาะ ขึ้นมาลูกขึ้นมา
ดูได้รับรางวัล200 300ได้เงินรางวัลตัว
เอาเดินยืนเรียงเลยลูกที่หนึ่งอยู่หน้าเลยลูกเอาอีกหนึ่งคนครับอีกหนึ่งคน โอเคนะครับเกมนี้ได้ยุติลงนะครับได้ผู้ชนะแล้วท่านรองครับเด็กๆมารับขนม
หนูที่เหลือไม่ต้องเป่าแล้วจ้ะ
รับขนมนะครับ
รับของรางวัลเลยครับ เอาลูกโป่งไปตัว ไปเป่าให้มันแตกบ้าน มันแล้วใจ
อีกสองอีกสามสอง
ที่หนึ่งที่สองที่สามเอาอยู่บนเวทีครบนะครับ ที่ไก่
ครับก็ขอ เรียนเชิญนะครับ ท่านสทเอกสิทธิ์นะครับท่านสท เขตหนึ่งของเขาครับบ้านหนองลายครับได้มอบรางวัลให้เด็กๆนะครับขึ้นบันไดเลยครับ ขนมมาด้วยขนม ครับรางวัลที่หนึ่งนะครับ ละออนน้ำล้อมเฮานะฮะครับรางวัลที่สอง
เดี๋ยว
ครับผม ครับรางวัลที่สามครับรางวัลที่สาม
ที่หนึ่ง ไปแล้วกันที่สองเป็นใคร
ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ก็สทเอกสิทธิ์นะครับบ้านหนองลายเฮานะฮะ
พี่ไก่สัมภาษณ์ด้วยนะ
เอ้ยน้องสองโต๊ะครับน้องเสื้อขาวสองโต๊ะ
น้องจ๋า สองใครหาย ที่สอง มาละ
กี่ลูกนะมีกี่ลูกอ่ะ ครับก็ต่อไปเขาไม่เป็นการเสียเวลานะครับอ้าว พยายามอย่าซ้ำหน้ากันนะครับพยายามแบ่งๆกันเล่นเกมนะครับเนาะอ้าวขอผู้ชาย10 คนครับมาไว้แล้วเหยียบลูกโป่งครับเปลี่ยนหน้ากันมาเปลี่ยนหน้ากันมาพ่อง
ไงไปเลย ไปเลย ไปเลยไปเลย
น้องขอเปลี่ยนหน้ากันมาพ่องนะครับ มาก่อนมาก่อนมาก่อนมาหมดเลยครับมาหมดเลยมาเลยเดี๋ยวเราจะคัดคนที่เล่นแล้วออกนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะคัดคนที่เล่นแล้วออกมาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
เอามาแม่ เอามา
ทำได้ลูก ใครรู้ตัวว่าเมื่อกี้เล่นเกมเป่าลูกโป่งไปแล้วออกไปก่อนนะครับใครเป่าลูกโป่งแล้วออกไปก่อนครับ เราแบ่งกันเล่นนะครับเนาะเด็กๆนะครับเนาะ
น้องๆจ๋าเราเปลี่ยนกันแข่งนะครับเราเปลี่ยนกันเล่นบ้างนะครับ
ถือลูกโป่งก่อนถือลูกโป่งคนละลูก
ใครได้รางวัลแล้วก็สลับสับเปลี่ยนให้คนอื่นบ้างนะครับ
ถือลูกโป่งคนละลูก นะครับนะครับเราต้องรักกันนะครับ วันเด็กเขาได้บอกสามัคคีกันนะครับเนาะ ถือลูกโป่งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมีรอบผู้หญิงอีกโอเคเด็กๆถอดรองเท้าได้นะลูกแล้วเล่นเกมนี้เล่นเกมเหยียบลูกโป่ง เอาลูกโป่งใส่ข้อเท้าต่ำๆเลยนะครับต่ำข้อเท้าต่ำเลยนะครับให้มันอยู่ต่ำกว่าตาตุ่ม ห้ามเอาไว้สูงนะครับใครเอาไว้สูงผิดกติกา
พี่คนไหนว่างขอมาเป็นผู้ช่วยคณะกรรมการด้วยนะครับ
เอาลูกโป่งอยู่ด้านหลังนะครับไม่ไว้ด้านหน้านะครับ ทุกคนกระจายกันไปอยู่รอบๆเลยลูกรอบๆเลย เล็งกันไว้นะครับเล็งกันไว้น้องระวังนะลูกเดี๋ยวเขาจะจนนะเอา เดี๋ยวมันจะจนนะครับเดี๋ยวจนแน่นอนนะครับเราเอามันจะวิ่งไล่กันนะครับ
ผู้ดำเนินงานด้านไหนว่างนะครับ <laughs> พี่จ๋าพี่
เอาครับเดี๋ยวผม
รุ่นใหญ่บ้านน้ำล้อมนะครับว่างช่วยดูแลน้องๆด้วยนะครับพี่คณะกรรมการด้วยนะจ๊ะ
ขออนุญาตครับนะครับรถกระบะสีเทาครับ ย้ายเข้าในวัดเลยนะครับเนาะคนออกมาได้นะครับเนาะมันขวางการเข้าออกของวัดนะครับ รถกระบะนะครับสีเทานะครับมีจอดหน้าประตูนะครับ
ขออนุญาตนะครับ ไอ้ป๋าขอรถไตเนอร์ รถปิกอัพนะครับปิกอัพกระบะที่จอด ประตูวัดนะครับ
เอาจะมีอะไร
เอาเข้าในวัดเลยเนอะ
ฟังนะครับฟังสัญญาณจากลุงไก่ เหยียบให้แตกนะครับ เหยียบของคนอื่นกะไปเหยียบของตัวเก่าอย่าง เอาลงต่ำเลยนะครับเอาลงต่ำกว่าตาตุ่มนะครับกติกามีให้ต่ำกว่าตาตุ่มนะครับตาตุ่มอยู่ตรงไหนให้มันต่ำนะครับ อ้าวทุกคนระวังนะครับสัญญาณ เหยียบของคนอื่นนะลูกไม่เหยียบของตัวเก่านะ อ้าวระวัง เขาจะเอาเหลือคนสุดท้ายนะครับได้รางวัลเดียวนะครับ รางวัลนี้เขาเฮ้อเกม200เลยนะครับใครชนะได้200 บาท อ้าวเตรียมตัว1 2 3
ใคร
มาอยู่นี่เลยลูกแตกแล้วมาอยู่ข้างบนเวทีเลยแตกแล้วมาอยู่บนเวทีเลย
1 2 3
แตกแล้วมาอยู่บนเวทีเลย แตกแล้วมาอยู่บนเวที แตกแล้วมาอยู่บนเวที
หายใจออกมาเลยครับ
แตกออกมาอยู่บนเวทีเลยลูกได้ขนมทุกคน เอาขนมมาเลยครับขนมมาแจกเลยขนมลงมาเลย รับขนมจากป้ามาเลยขึ้นมารับขนม
กรรมการดูนะครับ3คนสุดท้าย
กับสามคนคนเดียวครับเห็นเอง
คนสุดท้ายเป็นใครนะครับน้อง
รับขนมลงไปเลยลูกรับขนมลงไปเลย
แตกแล้วขึ้นมาเลย เอาละเหลือไฟแดงก็ไฟน้ำเงินแล้วก็นี่นะ
ลงไปเลยลูกลงอ้อมไปเดี๋ยว ได้ผู้ชนะครับ น้องนี่เราโป่งแตกได้ขนมแล้วลงไปเลยนะลูกนะได้ขนมแล้วลงไปลูก ขนม รับขนมแล้วลงไปเลยลูกครับ ผู้ชนะนะครับเหลือผู้ชนะ สัมภาษณ์หน่อยอยู่บ้านไหนลูก อยู่บ้านน้ำล้อมเราเองนะครับ
ลูกไผ่ลานไผ่ได้หันหน้าหันตานะ
ก็ขอเรียนเชิญนะครับผู้ใหญ่ทิพย์ศนีพนักงานนะครับ
อิดได้อิดว่า
ได้มอบรางวัลให้ ละออนเฮานะครับ ซึ่งรางวัลนี้มีผู้ชนะคนเดียวเขาจะให้200เลยนะครับ
บางทีเอายาดมมันแหกำมันจะเป็นลมมันนะเอาแม่เอาก่อนลูกเอา เป็นลมมันแหกเนาะ ลูกไผ่ลานไผ่เขาหน้าก็ พ่อวิไหนเอายาดมมาให้กัน ขอบคุณผู้ใหญ่ทิพย์ศินีนะครับ ได้มอบรางวัลให้น้องๆนะ
โอเคป้า เดี๋ยวเล่น อ้าวต่อไป